อืมหลังฝนตกเลยค่ะพี่น้อง หลังฝนตกเมื่อวานจ้ะ หาหน่อไม้ไร่จ้ะพี่น้อง อืม ปล่อยเลยจ้ะพี่น้อง อืมกำลังผุดใหม่ๆ หน่อใหญ่ๆเลยพี่น้องหน่อนี่ หน่อนั่งดินจ้ะ อืมหน่อขาวๆเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพบกับช่องลินดาพาลุยค่ะวันนี้สาวลินดากับพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ไร่กับเอื่อยจ้ะ ค่ะจะได้ก็ไปลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องว่าจะหมานบ่มานี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาในเด้อค่ะค่ะจะได้เขาก็ไปลุ้นน้ำกันจ้า ป๊าดหน่อยาวเลยดิพี่น้อง หน่อใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่น้องนี่ก็แม่นจ้ะ ป๊าดหน่อขาวอีหลีพี่น้องมึงนะ พ่อแมงมันน้ำค่ะพี่น้อง บักหลายหนึ่งจ้ะ ป๊าดพี่น้องมึงนี่ ห้างแมงมันด้วยจ้ะพี่น้อง มึงนะอยู่ในหูก็มีจ้ะ มีตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง มามันนี่ก็มาหาน้ำใหม่น้ำเอื่อยจ้ะ <laughs> มาหาน้ำเอื่อยค่ะพี่น้องมันนี่มาหาซอยเอื่อย พ่ออีกปะ แหนงหน่อไม้กำลังออกเลยจ้ะ ฝนเพิ่งตกเนาะก็เลยทันได้ออกปันไดจ้ะ ทั้ง ทั้งปอกความบ่เนี่ย ยามันเหี่ยวจ้ะ ไปจะได้ก็ไปหาน้ำกันจ้ะ หนอใหญ่ๆเลยจ้ะ ป้าตองนอผลละบ้านเนาะ ไม่ได้เอาเสียมมาจ้ะ นะ
มันกระดกกระจะ
อันนี้ก็แม่นด้วยจ้ะ พอน้ำใหม่จ้ะ อันนี้ก็มาหาแต่เศร้าๆเลยจ้ะมันนี่ เอ่ยมาส่วนจ้ะมันนี่ มาหาซอยเอื่อยจ้ะ ฝนตกได้ประมาณคืนหนึ่งจ้ะ มันนี่ก็มาเลาะหาอีกจ้ะพี่น้อง หน่อขาวอีกดิ มาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องว่าจะได้หลายบ่มันนี่ นี่ก็แมนด้วยจ้ะ หน่อยาวๆจ้ะ พอน้ำไม้ไหลพี่น้อง ข้างในนี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่นด้วยจ้ะ หน่อใหญ่ๆเลยพี่น้องหน่อนี่ หน่อใหญ่ๆเลยพี่น้องหน่อนี่ หน่อนั่งดินจ้ะ อืมหน่อขาวๆเลยค่ะพี่น้อง แกงน้ำน้ำ หน่อใหม่พอดีแกงพี่น้องนะ ห่วย แก่ก็ห่องกันเลย กำลังขึ้นใหม่ๆจ้ะ ขาวๆเลยเบิ่งนะ อืม พอมากระบอกพร้อม หาหน่อไม้ไล่จ้ะพี่น้อง อืม ใหญ่ดีพี่น้อง อาดใหญ่ดี พอดีแกงเลยค่ะ นี่ก็แมนเด้อค่ะพี่น้องหน่อใหญ่ๆเลยจ้ะ นะ ปล่อยเลยจ้ะพี่น้อง กำลังขุดใหม่ๆ พอน้ำใหม่ค่ะพี่น้องนะ กำลังขึ้นใหม่ๆด้วยจ้ะนี่ หลังฝนตกเลยค่ะพี่น้อง อืมขึ้นใหม่ๆด้วยพี่น้องหมดนะ นี่ก็แม่นจ้ะ อืมพี่น้องนะ ขาวๆเลยจ้ะ มามานี่ก็บ่ผิดหวังจ้ะมันนี่ พ่ออีกจ้ะ เอาบ่ได้เลย พ่อนอนนั่งดินจ้ะ หน่อขาวๆพี่น้องมันนะ มีอีกด้วยจ้ะนี่ คุณนะ กำลังขึ้นใหม่ๆ ผลงานของเฮาค่ะพี่น้องมันนี่ก็มาหาหน่อไม้ไร่จ้ะ หน่อไม้เกิดใหม่หลังฝนตกด้วยจ้ะพี่น้อง มันนี่มาหาซอยเอื้อยจ้ะเอื้อยเพิ่นมาแต่บ้านอื่นเนาะค่ะเพิ่นมาหาหน่อไม้เพิ่นก็เลยชวนไปหาน้ำจ้ะมันนี่ก็หาซอยเอื้อยค่ะพี่น้อง ได้พ่อแกงอยู่จ้ะพี่น้องมึงนะ ได้เครื่องกระหยังเลยจ้ะ มีแต่นอนนั่งดินเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาในเด้อค่ะเพื่อให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้องส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ